ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่าอีกปัญหาหนึ่งนะครับ โตโยต้าแคมรี่ครับ เร่งไม่ขึ้นครับ โตโยต้าแคมรี่เร่งไม่ขึ้น ลูกค้าบอกว่าไปเปลี่ยนสายพาน เราลิ้นมาสายพาน100,000 กิโลหรือสายพาน150,000 กิโลอะไรก็แล้วแต่นะครับไปเปลี่ยนมานะครับไปเปลี่ยนมาจากศูนย์บริการนะครับเสร็จแล้วเนี่ย พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยช่างก็ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งวันครับ ก็เรียบร้อยครับจบเสร็จเรียบร้อย สตาร์ทเครื่องออกมาวิ่งออกมาในเมืองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพอออกนอกเมืองรู้สึกว่า ไล่เกียร์3เกียร์4เกียร์5วิ่งได้ประมาณไม่เกิน120ลูกค้าสงสัยแปลกใจในขณะที่ก่อนที่จะเอาไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการเนี่ยก็คือปกติ104 105 106นี่ก็คือไปไหลลื่น พอหลังจากเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยออกมานอกเมืองเร่งได้ประมาณสัก120ครับไม่เกินนั้น ครับ วันรุ่งขึ้นลูกค้าก็เข้ามาที่อู่ครับ เข้ามาถึงปุ๊บด้วยความลูกค้าที่มีความรู้ในเรื่องของรถยนต์นะครับ ก็บอกเลยครับว่าคลัตช์ลื่นแน่นอน ก็คือพอบอกว่าอย่างนี้ปุ๊บไอ้ด้วยความเป็นช่างที่ ไม่อะไรนะไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องปัญหาเท่าไหร่นะครับท่านเจ้านายก็ คิดว่าลูกค้าแจ้งว่าคลัตช์ลื่นท่านเจ้านายก็ลองเอารถลองไปลองดูมันก็มืออาการเหมือนคลัตช์ลื่นครับ ท่านเจ้านายก็เอารถเข้ามาในอู่ปุ๊บก็ขึ้นลิฟต์ ยกรถแล้วก็ ถอดเกียร์ก็คลัตช์ลื่นท่านเจ้านายวิเคราะห์ว่าคลัตช์ลื่นแน่นอน ก็คือพอถอดเกียร์ลงมาปุ๊บ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ถอดเกียร์ปกติแล้วยกคลัตช์ยกเกียร์ไม่นานครับถ้ามีไอตัวยกรถนะครับไปถึงปุ๊บขึ้นปุ๊บก็ยิงยิงปุ๊บก็ออกเรียบร้อย พอออกมาปุ๊บคลัตช์ใหม่เอี่ยมเลย คือสภาพคลัตช์นี่ยังแจ๋วอยู่เลยมองทั้งจานกดทั้งคลัตช์นี่สวยไปดูในYouTube นะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นแผ่นคลัตช์เห็นจานกดนะครับไปดูใน YouTube ในหารูปในเน็ตนะครับหาเยอะแยะเดี๋ยวนี้เยอะแยะครับมีรูปให้ดูให้รู้ให้เห็นเยอะแยะนะครับก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับอันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับบางที ในขณะที่ทำเนี่ยคือก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่าลักษณะนี้ฮะพอวันหนึ่งพอหลังจากที่เลิกทำแล้วเนี่ยก็ มันเห็นประโยชน์ก็มาเล่าให้ฟังนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ไม่เคยคิดจะเล่าฮะเพราะว่าในการที่ทำงานไปแล้วจะมาถ่ายรูปมันก็ลำบากนิดนึงนะครับก็สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นนะครับก็ไปหารูปในอินเทอร์เน็ตเอานะครับว่าคลัตช์เป็นยังไงจานกดเป็นยังไงเกียร์เป็นยังไงรถรุ่นโตโยต้าแคมรี่เนี่ยรุ่นเนี้ยมันมีกี่รุ่นก็ไปหาศึกษาได้นะครับเยอะแยะครับวันนี้ข้อมูลเยอะแยะนะครับพอหลังจากนั้นพอหลังจากท่านเจ้านาย ยกเกียร์ขึ้นมายกเกียร์ออกมาปุ๊บดูคลัตช์ดูต่างๆนานาก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร พอ วิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ ก็ไม่ใช่ปัญหาก็ไม่ใช่คลัตช์ลื่นนะครับแล้ววันนั้นผมพอดีผมออกไปข้างนอกผมกลับมาพอดี นะครับ ก็ผมฟังท่านเจ้านายเล่าฟังเจ้าของรถเล่าก็คลัตช์ลื่นเหมือนกันครับก็คือผมก็วิเคราะห์คลัตช์ลื่นเหมือนกันผมก็ไม่คิดแล้วว่ามันจะเป็นอย่างอื่น นะครับ พอดูพิจารณากันดู ก็ไม่ใช่คลัตช์ไม่ใช่คลัตช์อะไรจานกดอะไรก็ไม่ใช่นะก็ประกอบกับบอกท่านเจ้านายประกอบกับเรียบร้อย ลูกค้าก็บอกว่าก่อนไปเปลี่ยนสายพานเราลิ้นแสนโลที่สวนมันก็ไม่เป็นใช่ไหมก็สุดท้ายแล้วก็ตรงนี้แหละครับก็คือเอาบอกท่านเจ้านายไปแกะดูยังท่านเจ้านายบอกยังไม่ได้แกะเลยมาถึงก็แกะคลัตช์เลยเอาไปแกะดูก่อนว่าเป็นยังไงบางทีเขามีอะไรยังไงว่าจะ ใส่ไม่ดีหรือนี่พอท่านเจ้านายใช้เวลาประมาณสัก15 นาทีแกะ ฝาครอบสายพานเราลิ้นแสนกิโลออกมาดูปุ๊บสายพานก็ใหม่นะครับเพราะมันเปลี่ยนใหม่นะครับอะไรแท้จากศูนย์บริการนะครับ เสร็จแล้วก็ พอไล่จับ หมุน มูเล่เข้าเหวี่ยงนะครับแล้วก็เช็ค mark สายพานเช็คอะไรต่างๆนะปรากฏว่า ใส่สายพาน ผิดไปฟันหนึ่งครับ พอผิดไปฟันหนึ่งปุ๊บมันก็มีมันมีผลนะครับสตาร์ทก็สตาร์ทติดปกติแหละ คือไม่ใช่อยู่สตาร์ทไม่ติดนะคือถ้าคุณใส่สายพานผิดไปฟันหนึ่งเนี่ยปุ๊บเนี่ยไม่ตรง mark เนี่ยปุ๊บมันก็สตาร์ทติดรถก็วิ่งได้ครับเนี่ยแต่คือลักษณะรอบเร่งรอบจังหวะปลายๆเนี่ย100 110 115 120เนี่ยคุณจะเร่งไม่ขึ้น นี่แหละครับเนี่ยคือปัญหาครับคือนิดเดียวครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ท่านเจ้านายก็ประกอบใหม่แล้วก็ จัด ถอดสายพานออกมาปุ๊บจัดเฟืองใหม่ให้ตรง mark ให้ตรง mark สายพานนะครับเสร็จแล้วก็ไปลองอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าเรียบร้อยครับ107 108วิ่งได้สบายเลยครับแคมรี่ไปนิ่งครับ นี่นะครับเนี่ยคือปัญหานะครับแล้วมีญาตินะครับญาติกันนะครับใช้Fortuner ก็เหมือนกันครับเวลามานี่ก่อนเข้าสู่บริการนี่ขึ้นเขาลงเขาเตี้ยๆสบายเพื่อมีความสุขครับขับรถสบายๆพอไปเปลี่ยนสายพานแสนโลมาปุ๊บเนี่ย ขึ้นเขาไม่ได้ครับเวลาขึ้นไปเขาปุ๊บค้างอยู่ตรงบริเวณยอดเขาต้องถอยรถหันรถกลับมาครับต้องเข้าไปอ้อมกลับมาอีกทางหนึ่งซึ่งอีกประมาณสัก30 กิโลครับ เนี่ยคือมันเป็นความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะคือในวิถีของช่างเนี่ยมันผิดพลาดกันได้นะครับแต่พอผิดพลาดยอมรับพอยอมรับแก้ไขนะครับอย่าไปเถียงอย่าไปนู่นอย่าไปนี่ก็คือบางอย่างเนี่ยคือแก้ไขเวลาผิดพลาดแล้วตั้งสติปุ๊บแก้ไขแล้วก็ คือมีความรับผิดชอบนะครับวิถีของช่างสำคัญครับสวัสดีครับ